กรุณากดสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่จากช่อง AutoCraze Garage ช่องที่รวมรีวิวยานยนต์ 2 ล้อเทคโนโลยีใหม่และข้อมูลการใช้งานจริง เพื่อให้ผู้ชมได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อวันนี้ AutoCraze Garage จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ บาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 รถสปอร์ตฟูลแฟริ่งที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบความสปอร์ตและสมรรถนะในราคาที่จับต้องได้ บาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตดุดันตามสไตล์รถสายเรส ตัวแฟริ่งรอบคันถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัดช่วยเพิ่มอากาศพลศาสตร์และภาพลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวด้านหน้าใช้ไฟเลดคู่ดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในทุกสภาพแสงด้านข้างตัวรถดูเต็มและแข็งแรงส่วนด้านหลังออกแบบให้สั้นกระชับให้อารมณ์สปอร์ตแบบรถสนาม ในด้านเครื่องยนต์บาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 200 ซีซี สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังที่ต่อเนื่องและรอบจัดเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการขับขี่แบบสปอร์ตเครื่องยนต์ให้การตอบสนองคันเร่งที่ฉับไวเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการออกทริปทางไกลระบบเกียร์ทำงานได้นุ่มนวลช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างมั่นใจ ระบบช่วงล่างของบาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 ถูกปรับจูนให้รองรับการขับขี่ที่เร็วและมั่นคงโช้คหน้าและหลังช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี แม้ต้องเจอถนนขรุขระหรือการเข้าโค้งด้วยความเร็วระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม ABS ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการชะลอความเร็วและลดความเสี่ยงจากการลื่นไถลทำให้ผู้ขับควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ตำแหน่งท่านั่งของบาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 เป็นแบบสปอร์ตแต่ยังคงความสบายพอสมควรสำหรับการใช้งานทุกวันแฮนด์จับไม่ต่ำเกินไปเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อขับขี่เป็นเวลานานเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นรถสปอร์ตและผู้ขับที่มีประสบการณ์ ฟีเจอร์การใช้งานในบาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 เน้นความจำเป็นและการใช้งานจริงเรือนไมล์แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องและระยะทางระบบไฟรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืนและการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น โดยรวมแล้วบาจาจ พัลซาร์ RS 200 2026 เป็นรถสปอร์ตฟูลแฟริ่งที่ให้สมดุลระหว่างสมรรถนะดีไซน์และราคาเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังให้ความสนุกในการขับขี่หากคุณสนใจรถรุ่นนี้อย่าลืมติดตามรีวิวเพิ่มเติมจาก AutoCraze Garage และที่สำคัญอย่าลืมกดสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆจาก AutoCraze Garage ในครั้งต่อไป